10 กว่าปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่ ทิฟฟานี่ แล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เราก็ได้เจอกันตามวาระต่างๆมันไม่ใช่แค่สัมภาษณ์และออกรายการนะพี่เห็นพลังของปอยตลอดเวลา และพอทราบข่าวพี่ต้องยอมรับพี่ตกใจว้าว เขาได้เจอคนคนนั้นแล้วสินะในชีวิต ก็อยากจะขอ อวยพรให้ทั้งคู่ พบแต่ความสุขทุกๆวันวันใดที่มีความเศร้า ก็ปรับให้เปลี่ยนเป็นความสุขอย่างเร็ววันเข้าใจว่าต่างคนไม่เหมือนกันแล้วก็ยอมรับในความต่างของกันและกันแล้วอยู่เคียงข้างกัน support กันตลอดไปและพี่ก็จะขอเป็น support ให้กับปอยและคู่ชีวิตคนใหม่ของคุณโอ๊คต่อจากนี้ไป ยินดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ทำให้ปอยรู้สึกว่า คนคนนี้คือคำตอบของชีวิตแล้วปอยขอบคุณพี่โอ๊คที่พี่โอ๊ครักปอยแล้วก็ทำทุกอย่างให้ปอย ไม่ว่าจากเป็นและจากตายจากพี่โอ๊คก็ปอยไม่เสียดายชีวิตที่มีที่เกิดมาแล้วค่ะ